สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม วันนี้เนี่ยอยู่กับ Mercedes-Benz E สองร้อย นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ บางคนอาจจะงงว่าเครื่องแม่ง สองพัน ได้เลย ไม่ เครื่อง หนึ่งจุดแปด แล้วก็ปี สองพันสิบสอง ราคาถูกมาก แล้วก็เจ้าของเนี่ยอยู่ในหมู่บ้าน Perfect นะครับ ก็คือหมู่บ้านแห่งนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่ง หลายคนที่มาดูที่เต็นท์เราเราก็จะถามว่า เฮ้ย เห็นในคลิปที่โล่งๆนี่มันที่ไหน อันนี้ไม่ใช่เต็นท์ผมนะครับ อันนี้เป็นสโมสรที่เรามาถ่ายของเขา นะฮะ เต็นท์เราเนี่ยอยู่ข้างนอกครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ไฟหน้าสองข้างเนี่ย ยังขัดได้ใสกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวจะขัดให้ ไฟสปอตไลท์เนี่ยใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลว่า ไฟด้านบนเนี่ยจะแตกหักหรือแมลงตายไม่มีนะ แล้วก็กระจังหน้านี่เงาวิ้งเลยนะครับ เอาจริงๆรถคันนี้เหมือนรถ วี ไอ พี เลยนะฮะ ซี่ๆสีดำๆเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ไฟสปอตไลท์ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็โครเมียมเนี่ยเงาวิ้ง นะ แล้วก็ไฟด้านหน้าอีกนะครับ ใสกิ้ง ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ ด้านนี้ไม่ต้องขัดแล้วขัดแค่ด้านนู้นพอนะ โอเค แล้วก็เรามาดู body กันนะครับ body เนี่ย ทรงโป่งอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ detail อยู่ครบ รถเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงเงาให้เงากว่านี้นะฮะ อันนี้ยังเงาไม่พอนะฮะ โลโก้บูอะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยจะมีแตกลายงาแต่ไม่มีเบียดจนแตกหักนะฮะ โครเมียมอะไรต่างๆอยู่ครบเป๊ะหมดเลยนะฮะ โอเค กริบมากนะครับ โอเคมาดูกันต่อ detail อะไรต่างๆอยู่ครบครบ แล้วก็โครเมียม อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีแตกหัก บางคนอาจจะงงว่าอันนี้คืออะไร อันนี้เป็นจุดต่อของเขานะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีแตกหักนะ อันนี้เป็นข้อต่อ ข้อต่อมีสองอันเลยนะ แล้วก็ ไฟท้ายนี้แดงก่ำ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน โลโก้อยู่ครบ อี สองร้อย แล้วก็ตาเบนซ์อยู่ครบ อันนี้นี่ เดี๋ยวเราจะติดให้ใหม่นะครับ เขาติดกันมาผิดนะ เจ้าของเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะติดมาให้ใหม่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ นะ แล้วก็ไฟท้ายอีกด้านหนึ่งเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแมลงตายด้านใน โครเมียมตรงนี้ถึงตรงนี้อยู่ครบเป๊ะนะ detail อะไรต่างๆข้างล่างเนี่ยอยู่ครบหมด แม้กระทั่งตรงนี้ฝาเนี่ยก็เป็นของเดิมของเขาที่ผมย้ำบ่อยๆ เพราะว่า มีบางคันหายไปนะ อันนี้แต่อันนี้เป็นของเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนี่หน่อย โอเคครับ มาดูฝาท้ายกันนะฮะ ฝาท้ายนี่ อันนี้ต้องเก็บความสะอาดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีแตกหักเลย สภาพดีไม่มีแตกหัก นี่อุปกรณ์อะไรต่างๆอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแม่แรงมาใส่ไว้ให้นะฮะ อุปกรณ์พยาบาลก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็พลาสติกอะไรเนี่ยอยู่ครบหมดแล้วเป็นของเดิมๆรหัสโค้ดอะไรยังอยู่ครบ ทั้งสองด้านไม่มีแตกหักเลย จึ๊บ โอเคครับแล้วก็ ฝาถังน้ำมันเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นรุ่นที่ติดแก๊สมาแล้วจากโรงงาน นะครับติดแก๊สมาเรียบร้อยจากโรงงานเลยนะครับก็คือไม่ได้มาติดกันเองนะฮะเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วก็มาลองประตูกัน ดีเทลอะไรอยู่ครบหมดประตูนี้ปึ๊กเลยนะครับ แล้วก็มาที่โครเมียมโครเมียมด้านล่างเนี่ยเงาวิ้งแล้วก็ไม่มีแตกหักไม่มีเหยาะกาวมาใส่ นะฮะไม่มีแบบว่า หักแล้วทำสีหรือติดสติกเกอร์ใหม่เป็นของเดิมๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นกระจกมองข้างด้านนี้เนี่ยไม่มีแตกลายงา นะไม่มีแตกลายงาแล้วก็ไม่มีเบียดจนแตกหักโอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในเนี่ยเป็นหนังนะฮะเป็นหนังลายอย่างนี้ลายเดิมๆจากโรงงานเลย นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแผงประตูแผงประตูเนี่ย ลายไม้เนี่ยมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ซึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการ ดูแลขัดใหม่ให้นะครับคือที่เคลือบอะยังอยู่นะฮะรู้สึกว่าจะมีรอยแบบว่ารอยที่แบบว่าจับเราไม่ได้เช็ดเนี่ยยังเยอะเกินไปมันทำให้ไม้ดูไม่ฉ่ำเดี๋ยวเราจะขัดให้ใหม่นะครับ ก็ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักนะฮะ แล้วก็ ภาพรวมเนี่ยหนังไม่มีขาด มือจับไม่มีลอกนะ แล้วก็ปุ่มอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับแต่ว่าจับไปแล้วเนี่ยอาจจะมีแบบว่า อาจจะมีเริ่มนิ่มเริ่มแบบว่า ปุ่มเริ่มแบบคือถ้าใช้ไปเรื่อยๆหนังอะไรต่างๆจะเริ่มหลุดนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ดูเส้นนี้ดิ เส้นนี้สวยมากอะ สวยมากแต่อันบนแม่งไม่ได้เรื่องเลยวะ นะครับเส้นอันนี้นะครับสวยไม่มีแตกหัก อันนี้ก็เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ อันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยแล้วก็ ไฟเนี่ยเป็นโทนเดิมๆนะครับไม่มีแตกหักลำโพงอะไรต่างๆก็ไม่มีแตกหัก นะครับ แล้วก็มาที่ เชิงบันไดนะครับพลาสติกไม่มีแตกหัก โอเคแล้วก็มาดูที่เบาะกันบ้าง เบาะเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะถึงแม้ว่าจะไม่มีขาดปีกเปิกไม่มีล้มแต่ลายเนี่ยสำหรับผมมันดูไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่ นะครับดูธรรมดาไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเน้นใช้งานก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคอยู่ แล้วก็พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูพวงมาลัยก่อนนะครับ หนังเลยสภาพดีไม่มีรอยขีดข่วนนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักเลย ปุ่มอะไรต่างๆไม่มีแตกหักอยู่ครบเป๊ะนะฮะ แล้วก็มาดูที่คอนโซลหน้าคอนโซลหน้าเนี่ยครบเลย ลำโพงอะไรต่างๆไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีแตกหัก ช่องแอร์ลายไม้อะไรไม่มีแตกหัก แต่ไม้เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ รู้สึกมันไม่ มันไม่ฉ่ำอ่ะ ไม้ไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ไฟอะไรเนี่ยอยู่ครบ ไม่มีแตกหักเลยนะ ที่ปรับไฟอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะ แล้วก็อันนี้นะครับ เปิดมาเป็นกระจกนะครับ ฝากับกระจกเนี่ยไม่มีหักเลยนะ ไฟก็ยังอยู่ครบหมด แล้วก็มาที่ช่องแอร์ ช่องแอร์อยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกหัก แล้วก็จออะไรต่างๆก็อยู่ครบหมดนะฮะ ลำโพง อันนี้น่าจะเป็นลำโพงแล้วเนี่ยนะ ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็เป็นเครื่องเบนซินนะฮะ ใครที่กังวลเรื่องแบบว่าเฮ้ย กลัวจะไม่ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่เราอาจจะแบบว่าไม่สามารถซื้อดีเซลรุ่นใหม่ๆได้ แล้วก็มาลองดูคันนี้เครื่องเล็กๆกันนะ นะครับ โอเค แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ แล้วก็มาดูโซนตรงนี้กันนะ อันนี้เนี่ยเป็นโซนแอร์นะครับ ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ปรับ speed นะ ปรับ auto มีกักอากาศ ปรับอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ แล้วก็จับอันนี้เนี่ย จับไปเนี่ยหนังไม่หลุดมาเลยนะ ลายไม้อะไรอยู่อยู่ครบอยู่เลยตรงเนี้ย อาจจะมีตำหนิรอบๆตรงนี้หน่อย แล้วก็กระจกตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็หนังอะไรก็อยู่ครบเหมือนกัน ไม่มีฉีกขาดหนังตรงนี้ สภาพตรงนี้ก็ยังดี แล้วก็ตรงเนี้ยตัวอักษรอยู่ครบเป๊ะ ไม่มีแตกหักเลยนะ ลายไม้ก็อยู่ครบเหมือนกัน แต่ผมไม่ประทับใจลายไม้นี้เท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ยังใช้งานได้นะครับ เปิดใช้งานได้ใส่แก้วตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็คือคุณกดปุ่มตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ มันเปิดแล้วคุณก็ใส่ของได้ ใส่ของในนี้ได้นะครับ เวลาปิดก็ปิดไปนะ อันนี้เป็นระบบแก๊สแบบ ซี เอ็น จี นะครับ ซึ่งปุ่มนี้มันไม่เกี่ยวหรอก ผมจับเล่นเฉยๆ ให้รู้ว่ามันยังหนืดอยู่นะ ระบบแก๊สเป็น ซี เอ็น จี นะครับ อันนี้ก็คือมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังใช้งานได้ปกติ แล้วก็ถือว่าระบบเขาเยอะมากนะครับ ก็เราไปดูนี่กันต่อ อันนี้มีแอร์โผล่ออกมานะครับ ซึ่งผมก็ถ้าคุณจะใส่ของกินอะไรก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ผมก็แต่มันก็มีแอร์ มีลม มีลมแอร์เย็นๆอยู่ตรงนี้นะครับ ลิ้นชักยังใช้งานได้ปกติ ก็ถือว่าใช้ได้นะ คันนี้ใช้ได้กับการที่คนที่กำลังหารถเบนซ์ที่ราคาไม่แพง ซึ่งคันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคา หกแสน กว่าบาทเองนะ ได้ปี สิบสอง คันที่แล้วปีอะไรปี สิบเอ็ด ขายไป เจ็ดแสน กว่า อันนี้ปี สิบสอง แต่ยิ่งถ้าใครบอกว่าผมชอบแก๊ส โอ้โห คุณสบาย เพราะคันนี้ติด ซี เอ็น จี มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ม่านหลัง โคตรหรูเลยว่ะ มันหรูมากอะ เปิดค่อยๆแบบเนี้ย มีแอร์แบ็กรอบคันคันนี้ ไฟก็สามารถเปิดได้จาก ด้านหน้านะ หรือจะเปิดด้านหลังก็ได้จะมีปุ่มอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวจะมา ดูนี่กันช่องแอร์นะฮะ ช่องแอร์เนี่ยมันจะมีตำหนิตรงนี้ นะตำหนิตรงนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีแตกหักเลย นะครับแล้วก็คันนี้ปูพรมกระดุมทั้งคัน นะเป็นพรมกระดุมทั้งคันเลย คือปกติเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่หรอกคันนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วคุณก็สามารถ เออเปิดได้นะครับเปิดได้แล้วก็ใส่ของได้แต่ตอนนี้ มันจะต้องเก็บความสะอาดนะครับเพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมผมใจร้อนมากผมแทบจะแบบไม่ได้รอให้รถสะอาดเลยก็เอามาเอามาถ่ายเลย อ่าใส่แก้วได้นะครับ โอเคเยี่ยม จะมีแตกหักอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะทุกคนไม่ต้องกังวล นะแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปดูเบาะกัน เบาะด้านหลังก็เริ่มจากตรงนี้ ลายเหมือนกันเลย แล้วก็ไม่มีฉีกขาดเลยแต่ก็อย่างที่บอกผมไม่ค่อยชอบเบาะลายนี้เท่าไหร่เพราะมันดูไม่ค่อยหรูหรา นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่ปวดหลัง ซึ่งเราก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมมันเหมาะรู้สึกนั่งแล้วมันไม่ปวดหลัง นะครับแล้วก็สุดท้ายมาดูแผงประตูกัน แผงประตูเนี่ยลายไม้ด้านนี้โอเคชัดเจนคมชัดมาก ไม่ได้ซีดนะครับแล้วก็มือจับโครเมียมเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็หนังอะไรเนี่ยไม่มีขาดเลย นวมอะไรต่างๆผ้าอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีขาดเลย ลำโพงอะไรเงี้ยก็ไม่มีแตกหักนะฮะ แล้วลายไม้อยู่ครบไม่มีแตกหักพลาสติกอยู่ครบไม่มีแตกหัก แล้วก็ไฟก็ไม่มีแตกหักเลยนะฮะ เฮ้ยตกลงมันไม่ใช่ปุ่มแตก มันเป็นสติกเกอร์หลุดสติกเกอร์ตรงนี้ขาดนะครับเพราะถึงเวลาของเขานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนู้นกัน แผงประตูเนี่ยเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ชัดเจนเท่าด้านนู้นนะครับแต่ว่าไม่มีแตกหัก cover อะไรยังอยู่ครบนะแล้วก็หนังพลาสติกอะไรต่างๆไม่มีแตกหักมือจับเนี่ยโครเมียมไม่ลอกนะ แล้วก็หนังอะไรไม่มีฉีกขาดแล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบไม่มีแตกหักหนังนวมยังอยู่ครบลายไม้อยู่ครบไม่มีแตกหักพลาสติกด้านล่างอยู่ครบไม่มีแตกหักไฟสีแดงๆโทนเดิมเนี่ยไม่มีแตกหักเลยแล้วก็ลำโพงก็ไม่มีแตกหักเหมือนกัน ต่อไปก็มาที่เชิงบันไดนะ เชิงบันไดพลาสติกไม่มีแตกหัก ครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่มีห้อยนะ ไม่มีห้อย ไม่มีห้อยเลยนะ สามารถปรับอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ นะครับ ก็แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ กับที่จุดบุหรี่นะครับ ที่จุดบุหรี่ไม่มีแล้วนะ โอเค แล้วก็มาดูเบาะกัน สำหรับเบาะก็ไม่มีขาดเบาะที่นุชนั่งตอนแรกนะ ไม่มีขาดเลยนะครับ อาจจะมี ความเหี่ยวย่นตามวัยนะ อาจจะมีช่วงนี้นะครับ อันนี้ แอร์แบ็ก ใช่ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีขาด นะครับ โอเค ต่อไปไปด้านหน้ากัน โอเคครับ ต่อไปด้านหน้าเนี่ย เบาะก็เหมือนกัน เบาะต้องลายเดียวกันอยู่แล้ว ถ้าโทนสีเดิมๆตรงปีเลยนะ แล้วก็ไม่มีฉีกขาดนะครับ เชิงบันไดไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็แผงประตูเนี่ย ลายไม้เนี่ย ลายไม้นี่ดูจะแบบไม่ฉ่ำเท่าไหร่ นะครับ ลายไม้ไม่ค่อยฉ่ำเลยเนี่ยคันนี้ นะ แล้วก็พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักทั้งสิ้นนะครับ ปุ่มกระจกไฟฟ้า แล้วก็ ปุ่มล็อก ปุ่มเบาะปรับไฟฟ้า ปุ่ม memory อยู่ครบ แต่ปุ่ม memory เนี่ย ตัว M เนี่ยจะลอกๆหน่อยนะครับ แสดงถึงการใช้งาน แล้วคุณก็จะได้มั่นใจว่าเฮ้ย เบาะถูกปรับใช้งานบ่อย แสดงว่าใช้ได้นะ แล้วก็มาโซนตรงกลางเนี่ย นวมนวมหนังหนังอะไรเนี่ย ไม่มีขาดเลย ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ไม่มีสติกเกอร์ลอก ลายไม้เนี่ย โอเค ลายไม้กลางๆนะ ก็ ก็ยังไม่สดไม่ฉ่ำเท่าไหร่ โอเคครับ สภาพห้องเครื่องเนี่ย พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย นะครับ แล้วก็ฝาเครื่องอะไรอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก พลาสติกอะไรต่างๆ ไม่มีแตกหัก รอยอาร์คต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบ อยู่ครบ อยู่ครบนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ โอเคครับ ก็ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการขับขี่เลยแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้นี่การขับขี่นี่ดีนะ แล้วก็ช่วงล่างนี่ผมนั่งข้างหน้าเนี่ยนิ่ม แล้วข้างหลังนุชนั่งก็บอกว่านิ่มเหมือนกันนะครับ แล้วผมเคยลองรุ่นนี้อยู่นะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะเครื่อง พันแปดร้อย แล้วก็สุดท้ายก็อยู่ที่คนอยู่ดีนะ ต่อให้เครื่อง พันแปดร้อย ถ้าคุณขับเร็วขับกระชาก นะ ขับแบบว่า ไม่ ขับแบบ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้าเนี่ยยังไงก็กินน้ำมันอยู่ดีนะครับ แล้วก็ เรื่องอะไหล่ อะไหล่คุณก็ไม่ต้องกลัวก็เหมือนเดิมมาหาทางผม นะครับ แล้วพอคุณรู้แหล่งจากทางผมแล้ว นะ คุณก็ค่อยไปซื้อเองวันหลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อในนามของผมเนี่ยก็จะได้ส่วนลดได้หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เรื่องค่าแรงนี้ไม่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเดี๋ยวเราจัดการให้อยู่แล้วนะครับ ฟรีค่าแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ รถคันนี้ เหตุผลที่ผมขายราคาไม่แพงเนี่ย เพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือที่ที่ผมมองนะ ผมมองว่าบางคนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชอบสีดำนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบสีดำอยู่แล้ว นะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องสีที่คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีแบบว่า บาง บางครั้งเนี่ยที่จริงอ่ะมันราคาต้องขึ้น ถ้ารถที่มี ซี เอ็น จี จากโรงงานเนี่ยราคาต้องแพงเลย เพราะมันเหมาะกับยุคแบบนี้ แต่ผมก็โอเคไม่มีปัญหานะครับ อ้างอิงจากหลาย ๆ ปีที่แล้วว่าถ้ารถมี ซี เอ็น จี อะไรเงี้ยราคาจะไม่แพง แต่มันก็เป็นโชคดีของคุณนะ เพราะว่า คุณประหยัดลงไปอีก คุณไปเติม ซี เอ็น จี ได้เลย นะครับ ก็ได้ราคานี้ไปเลย โดยที่เราไม่ได้อ้างอิงเศรษฐกิจระดับนี้ว่า เฮ้ย ติดอย่างนี้มาราคาต้องขึ้นนะ เพราะว่าถ้าถ้าติดแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณประหยัดมากขึ้น ผมก็ต้องเพิ่มราคารถขึ้น ไม่ ผมอ้างอิงจากสมัยก่อนเลยว่า โอเค คนไม่ค่อยชอบ ซี เอ็น จี ใช่ไหม ผมก็เอาราคาเหมือนหลาย ๆ ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนประมาณหมื่นต้น ๆ ได้ถึง แปดสิบสี่ งวด นะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ คันนี้จะจัดอยู่ในหมวดหมู่รถอะไรรู้ไหม ใช้เงินออกรถแค่หมื่นบาท นะครับ เอามาให้หมื่นเดียว เอารถเบนซ์คันนี้ไปขับเลย ถามว่าจะมีมาเรื่อยๆแบบหลายๆคันนะ ไม่มี คันนี้คันเดียว แล้วคันต่อไปราคาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้ สนใจโทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอรัตน์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม แอส ไอ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวักพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะครับ โอเคทุกคน สำหรับใครที่เก็บหอมรอมริบมาไม่อยากจะผ่อน แต่ว่าคุณดันมีเงินประมาณ หกแสนกว่าบาท พร้อมจะซื้อเบนซ์เนี่ย แต่คุณคิดก่อนนะครับ มันไม่ใช่เงินเก็บนะ มันต้องเป็นเงินที่คุณจ่ายไปแล้ว อย่างน้อยคุณต้องเหลือเงินสัก สามแสนหรือ สองแสน ถ้าคุณเอามารวดเดียวแล้วมาซื้อคันนี้เลย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำอย่างที่เคยบอกไปนะครับ แล้วก็ ผ่อนหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมอยากให้คุณมี เงินเดือนสัก สองหมื่น สองหมื่นสอง หรือถ้าคุณมีเงินเดือน หมื่นหก หมื่นเจ็ด เนี่ย คุณก็ควรจะมี ภรรยาสามีช่วยผ่อน แล้วคุณไม่ควรมีภาระเรื่องบ้านหรือเรื่องอะไรใดทั้งสิ้น เพราะคุณต้องมาผ่อนรถคันนี้ ใครที่เอารถคันนี้ไปเนี่ย อย่างน้อยถ้าคุณเป็นคนที่ต้องเจอลูกค้าบ่อยๆ เขาช่วยคุณได้เรื่อง ความน่าเชื่อถือนะครับ เรื่องให้เกียรติลูกค้า คุณไม่ได้อวดรวยครับ คุณแค่ซื้อรถไปเพื่อ ให้เขาเห็นว่า เอ้ย เออ ผมชัดเจนกับอาชีพผมนะ ผมสามารถมีเงินที่จะซื้อได้นะครับ เหมือนกับการว่าผมเนี่ย สามารถดูแลลูกค้าได้นะครับ ผมไม่แบบว่าไม่ทิ้งงานแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เขาซื้อ เพื่อไปทำให้น่าเชื่อถือ แต่ความจริงเขาอาจจะไม่มีความรับผิดชอบก็ได้ มันก็มีคนแบบนี้อยู่เหมือนกัน แต่ คุณครับมันจะดีกว่าไหมถ้าการที่เราไปเจอลูกค้าเนี่ยเราทำตัวให้เขาเชื่อถือไว้ นะครับโดยที่ คุณจะเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่อย่างน้อยเนี่ย คุณทำให้ลูกค้า เชื่อถือคุณเนี่ยโดยการ ใช้รถแบบนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว นะครับคุณไม่ได้อวดรวย คุณแค่ให้เกียรติลูกค้า นะครับใครอยากจะลองขับก็ยินดีให้ลองขับสำหรับคันนี้เนี่ยใครอยากจะ turn รถ ยินดีครับรถกระบะรถเก๋งรถคลาสสิกเอามา turn ได้ขอแค่ส่งรูปกับคุยกับพี่พันธ์ก่อนวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ